วันนี้นะครับก็จะเป็นมาดูเกี่ยวกับ Elliott Wave นะว่าหลายๆคนนะมองว่า Elliott Wave นะครับมันเป็นเรื่องยากนะครับแล้วบางทีมันเข้าไม่ถึงนะครับแล้วบางทีกฎมันก็แบบ subjective มากๆแบบแบบบางทีแบบมันคลุมเครือมากๆผมแนะนำนะครับเวลาดู Elliott Wave ให้ไปดูที่มันก่อนให้ดู time frame ที่ใหญ่ที่สุดก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยมาย่อมาดู time frame เล็กๆ อี เอ ครับตอนนี้ครับผมเห็นผมเห็นว่าราคาครับมันทำเป็น เอ บี ซี ตรงนี้ตี Fibo ขึ้นไปนะครับจากตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็อัปเดตลงมานะครับได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง กว่าๆนะครับตรงนี้ ราคาขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ได้เป็น เอ บี ซี นะครับ A B C ขึ้นไป ตรงนี้เสร็จแล้วครับราคามันมีการปรับตัวลงมานะครับหลังจาก เอ บี ซี ตรงชุดนี้นะครับเราเอา Fibo เรามาวัดตรงนี้นะครับว่าราคามันขึ้นไปถึง ประมาณ แปดแปดหก หรือเปล่านะครับยังไม่ถึงนะครับก็จะเป็น pattern pattern หนึ่งได้นะครับที่ชื่อว่า zigzag โดยที่ตรงนี้นะครับเป็น A ขึ้นไปเป็น B กำลังจะลงมาเป็น C ตรงนี้นะครับ zigzag นะครับปกติแล้วราคามันจะลงมาเป็นแบบนี้ครับเป็น A ขึ้นมาเป็น B แล้วก็ลงมาเป็น C แบบนี้โดยที่คลื่นแรกนะครับจะมีห้าคลื่นนะครับลงมานะครับแล้วก็คลื่น C นะครับก็จะมีห้าคลื่นลงมาเช่นเดียวกันครับแล้วก็มันก็จะมีสัดส่วนที่เราต้องมาวัดนะครับผมว่าแต่ละคลื่นแต่ละคลื่นนะมันต้องมีสัดส่วนยังไงบ้าง A B C โอเคอันนี้เป็นหนึ่งนะครับ ขึ้นมาเป็นสองนะฮะ แล้วก็ลงมาเป็นสามนะครับ โดยที่สามตรงนี้นะครับนะครับมันมักจะ ลงมาถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของคลื่นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เหลือไกลเลยนะครับ ในคลื่นสามครับมันก็จะมีคลื่นย่อยที่มันอยู่ในคลื่นสามอีกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเราเรามาโฟกัสคลื่นสามกันตรงนี้นะ มาโฟกัสที่คลื่นสามกันทีละชุดทีละชุดนะเอามาครับไปดูที่ day ที่ day ครับราคานะครับราคามันมันลงมาทำเป็นอะไรครับเป็นหนึ่ง สองขออนุญาตตีตรงนี้นิดหนึ่งนะครับโอเคหนึ่ง สอง น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับตรงนี้นี่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับ จริงๆแล้วว่า ถ้าผมอยู่หน้างานนะครับ แล้วราคามันเบรกจุด A ขึ้นไปนะครับผมจะ buy ขึ้นไปเลยครับเนี่ยตรงนี้ครับราคามันมาทำ M เป็น เอ บี ซี โดยที่ เอ บี ซี ตรงนี้นะครับเป็นคลื่นสองนะครับอันนี้เป็นคลื่นหนึ่งอันนี้เป็นคลื่นหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วครับราคามันขึ้นมาเป็นคลื่นสองนะ โดยที่ในคลื่นสองครับมันก็จะมี เอ บี ซี อยู่ข้างใน นะครับซึ่ง ถ้าเป็นนักเรียนของผมนะเขาก็จะรู้นะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่จะสามารถรอเขาได้นะครับตอนที่ราคานะมันขึ้นมาปิดเหนือคลื่นหนึ่งได้เสร็จแล้วครับเราก็จะมาทำกำไรกันที่ประมาณแถวนี้ครับประมาณแถวนี้โอ้ ที พี พอดีนะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมา ที พี พอดี ที พี แรกพอดีนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อี เอ นะครับ อี เอ ตอนนี้ครับถ้าไม่ได้ของที่ตรงนี้นะครับจะได้ที่ตรงไหนต่อนะครับตรงนี้ครับใน C คือในคลื่น C ครับมันจะมีห้าคลื่นมันก็จะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับคลื่นสองนะครับมันเป็นสามนะครับแล้วก็สี่ แล้วขึ้นมาห้าปรากฏว่าในคลื่น C ครับมันก็สามารถเป็นตัวเขาเรียกว่า diagonal นะครับเป็นคลื่นห้าคลื่นได้คลื่นหนึ่งนี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็โอ้จบสี่แล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็น โอกาสในการที่จะ sell ลง buy ขึ้นไปนะครับ นี่ครับที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันลงมาเป๊ะๆเลยนะครับตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับเราก็จะสามารถซื้อขึ้นไปนะครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่มันก็จะมีกลยุทธ์ของมันอยู่นะครับเช่นอะไรบ้างนะครับการเบรกขึ้นสี่ขึ้นไปเช่นตรงนี้นะครับเป็นขึ้นสี่อันนี้เป็น หนึ่งนะครับสองนะครับสาม สี่ ห้าแบบนี้นะครับเมื่อใดก็ตามนะที่ราคามันเบรกขึ้นสี่ขึ้นไปนะก็จะเป็นสัญญาณ กลับตัวในการที่จะซื้อขึ้นไปได้แล้วก็ถ้าซื้อขึ้นไปนะครับราคาก็ ที พี แรกเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็สามารถเทรดได้ตลอดเวลานะครับสามารถเทรดได้ตลอดเวลาแล้วก็ตอนนี้ครับราคาก็กำลังจะขึ้นมาที่ขึ้นห้านะครับในขึ้นสี่และระหว่างขึ้นห้าครับถ้ามันมีขึ้นย่อ ลงมาให้เราเทรดได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เอ บี ซี นะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปเลยนะเพราะผมเคยสอนในไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับซิกแซกแล้วก็แฟลตด้วยนะตอนที่ราคาครับมันลงมาที่ประมาณทำตัวเป็นซิกแซกแบบนี้นะครับแล้วก็ C ครับเท่ากับ A นะครับก็จะเป็นสัญญาณนะครับสามารถซื้อขึ้นไปได้ดูยังไงนะ C เท่ากับ A นะครับก็สามารถเอาตัวสี่เหลี่ยมวัดได้เลยแล้วก็เสร็จแล้วก็ยกมาที่ B แล้วดูนะครับถ้า C มันเท่ากับ A นะครับก็สามารถเป็นสัญญาณนะครับที่จะเข้าซื้อได้เลย หลายคนครับมีปัญหาใช่ไหมครับบางทีก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องนี้มากเลยจะเก็บกำไรตอนไหน เขาเทรดแล้วแต่บางทีก็ไม่รู้ว่าจะเก็บกำไรตอนไหนระยะ stop loss เท่าไหร่ดีแล้วก็มีในเรื่องของบางทีอ่ะเราเทรดใช่ไหมเราเทรดไปชน ไปชนอะไรสักอย่างคือโดยเราที่ไม่รู้นะว่าเราเทรดในขาขึ้นอ่ะแล้วก็ buy ขึ้นไปแต่ทำไมอยู่ดีราคาลงมา เอส แอล เฉยเลยอ่าไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมราคากลับกลับตัวนะครับ อ่าทนฟ้าไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับทนฟ้าไม่ค่อยได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้เราไม่รู้รอบของมันถ้าเป็น demand supply ผมจะเก็บแค่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งครับแต่ว่าถ้าเป็น Elliott Wave นะครับมันก็จะสามารถวันกำไรได้ นะครับก็จะมีสองเป้านะครับสำหรับ Elliott Wave เช่นสมมติผมเข้าที่ คลื่น Elliott Wave อ่ะมันจะเริ่มแบบนี้นะครับ ราคามันจะขึ้นมาเป็นขึ้นหนึ่งนะครับสองนะครับขึ้นมาสามสี่ห้าแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับของตัว Elliott Wave นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเสร็จแล้วครับ ตอนที่ราคาครับลงมาประมาณอ่าขึ้นสองก็ได้นะครับ ราคาครับมันก็จะลงมาเป็น A B C แบบนี้ ผมก็จะรอเก็บที่ตัว C ตรงนี้นะเหมือนเมื่อกี้ครับเหมือนตัวเนี้ยครับนี่เหมือนอันนี้เลย เหมือนอันนี้เลยครับ ที่ราคามันจะขึ้นมาเป็นนะครับ ในขึ้นห้านะมันก็จะเป็นมันก็จะมี ขึ้นย่อยนะที่เป็นหนึ่งสองนะครับสามสี่ห้า แบบนี้นะครับ ขึ้นมา เนี่ยเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย เสร็จแล้วครับ หลังจากผม buy นะครับหลังจากผม buy ผมจะเก็บกำไร หนึ่งเท่านะครับที่ตรงนี้ ที่เอ่อตรงจุด B นะครับ นักเรียนก็จะรู้นะ ที พี สองครับตามขึ้นสามเลยนะครับก็มันขึ้นไปถึงไหนนะครับ ก็จะเก็บตามนั้นเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บ ที พี ของผมนะใน Elliott Wave ก็จะสังเกตได้ว่า Elliott Wave นะมันสามารถทำระยะ เอส แอล นะได้ต่ำนะครับ และมันก็สามารถรันกำไรได้ไกลนะครับผมถ้ามันอยู่ในคลื่นที่ถูกต้องนะครับถ้ามันอยู่ในได้ในคลื่นที่ถูกต้อง ประมาณนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วกับผมครับวิศวกรโครงสร้างราคานะครับ ผมก็ขอกราบลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากจะกราบเท้าทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าแต่ละคนนะมาหลายเท้ากันเหลือเกินนะครับ <laughs> โอเคสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับผม แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เอาตัวเองเป็นเทรดนะครับ แล้วก็ let it happen นะครับ ผมอาจารย์ซิ่งนะครับ วิศวกรโครงสร้างราคานะครับ สวัสดีครับ